この世界からいなくなったあいつが僕たちの世界を変えたんだ。
ミュージシャンのアキと人付き合いが苦手なソータ。さよならまでのさんじゅっぷん。
สวัสดีครับ ผมนายอาร์ตี้ และนี่คือ What the Film วันนี้เราจะมารีวิวหนังใหม่ที่กำลังจะเข้าโรงฉาย นั่นก็คือ Our thirty Minute Session หรือชื่อไทยว่า เทปลับสลับร่างมารัก หนังรักวัยรุ่นสไตล์ Japan ถ้าคุณมีเวลาเหลือเพียงแค่ สามสิบ นาที คุณจะเลือกทำอะไร ในปีนี้ผู้สร้าง The Hundred Love With You จะกลับมาทำให้คุณซึ้งไปกับ Our thirty Minute Session เทปลับสลับร่างมารัก ผลงานรักครั้งใหม่ที่ได้สองหนุ่มหล่อ อาราตะแมคเคนยู และคิตามุระทาคุมินำแสดง โดยแมคเคนยูจะมารับบทเป็นมิยาตะอากิ นักดนตรีที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต และทาคุมิจะรับบทเป็นคุโบตะโซตะ หนุ่มขี้อายที่บังเอิญเก็บเทปคลาสเซ็ตที่มีม้วนเทป demo ก่อนเป็นนักร้องของอากิได้ ซึ่งถ้าหากเล่นเทปอันนี้แล้ว อากิจะสามารถสลับร่างกับโซตะได้เป็นเวลา สามสิบ นาที จากนี้ไปจะเข้าสู่การรีวิวกันแล้วนะครับ Our thirty Minute Session เป็นเรื่องราวระหว่างโซตะเด็กเนิร์ดที่ไร้มนุษยสัมพันธ์ไม่มีเพื่อนฝูง กับอากินักร้องโคตร friendly ที่เข้ากับใครก็ได้ อยู่มาวันหนึ่ง อากิเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ถึงแก่ความตาย โดยหลงเหลือแค่เพียงเครื่องเล่นเทปคลาสเซ็ตที่บังเอิญทำหล่นไว้ แต่แล้ววันหนึ่งโซตะได้มาเจอกับเจ้าเครื่องนี้เข้า จึงได้พบกับเรื่องประหลาดนั่นก็คือ เมื่อเขากดเล่นเจ้าเทปคาสเซ็ตนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ จะทำให้ตัวเขานั้นสลับวิญญาณกับอากิที่สิงอยู่กับในเครื่องเล่นอัตโนมัตินี้ได้ ส่วนเวลาที่ใช้สลับร่างกันนั้นจะอยู่ที่ราวๆสามสิบนาที และนี่คือโอกาสที่อากิจะสามารถกลับมามีชีวิตและใช้เวลาอันมีค่านี้เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องราวของตัวเองและคนสำคัญ โดยการทำสัญญาสลับร่างกับโซตะ เพราะตัวโซตะนั่นเองเป็นคนที่ไร้มนุษยสัมพันธ์ทำให้เขามีปัญหาด้านการติดต่อสื่อสารกับผู้คน ตัวโซตะนั่นเองนั้นก็มองว่าการสลับร่างนั้นเขาได้ประโยชน์ในแง่ของการที่พูดคุยกับผู้อื่นหรือพบปะสังสรรค์ เพราะตัวเขานั้นไม่ชอบคบหาสมาคมกับใคร เป็นเรื่องที่วินกันทั้งสองฝ่าย แต่เรื่องราวนั้นมันไม่ง่าย เพราะถึงแม้ว่าวิญญาณข้างในจะเป็นอากิ แต่ร่างกายเป็นของโซตะ ทำให้เมื่ออากิต้องการไปพบเพื่อนๆของเขา กลับไม่มีใครเชื่อเขาเลย ว่าเขานั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ด้วยนิสัยที่มองโลกแง่บวกแบบสุดลิ่มทิ่มประตู ทำให้อากิในร่างโซตะ ค่อยๆทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเขาขึ้นมา แต่ยังมีปัญหาใหญ่ในเรื่องของความรัก เมื่อคานะคนรักของอากิยังไม่อาจลืมเขาได้ และด้วยเรื่องนี้จึงทำให้อากิและโซตะได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่สำคัญต่อทุกคนลงไป หนัง feel good สายวัยรุ่นที่กำลังตัดสินอนาคตของตัวเอง ตอนแรกดูตัวอย่างหนังคิดว่ามันจะดราม่าหนักมาก แต่ที่ไหนได้พอดูจริงๆแล้วเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว หนังค่อนข้างดูสบาย แถมมีมุกตลกปากปลาย และด้วยความที่ character ของอากิที่แสดงโดยแม็คเคนยูนั้น จัดว่าส่งพลังบวกมาถึงคนดูได้เลยทีเดียว มันทำให้โทนหนังนั้นสว่างขึ้นสุดๆ และมีพลังบวกมากๆ เวลายิ้มทีนั้นโลกสว่างเลย ส่วนคิตามุระทาคุมิในบทของโซตะ ก็แสดงได้มืดมนอย่างได้ใจสุดๆ ว่าไอ้นี่มันช่างเขาเรียกว่าเนิร์ดจริงๆ มันเป็นการพบกันที่คนละขั้วระหว่างอากิและโซตะ เรียกว่า contrast กันสุดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนดูแล้วก็รู้สึกว่าสองคนนี้ถ้าจับคู่มา ship กันจิ้นกัน มันก็คงดีจะไม่น้อยแล้วนะ อีกจุดหนึ่งที่อยากแนะนำของหนังเรื่องนี้นั่นคือบทเพลงในหนัง ถึงแม้จะเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ทำนองเพลงเรียกว่าติดหู แล้วก็น่าสนใจไม่น้อย ฟังแล้วเพลิดเพลิน อีกทั้งความหมายที่แปลออกมาของเพลง ยังตรงกับสถานการณ์นั้นๆของตัวละครด้วย เรียกว่าช่วยกันส่งเสริมตัวหนังให้คนดูรู้สึกอินไปกับมันได้อีกขั้นเลยทีเดียว ตอนจบของหนังก็โอเค feel good แบบซึ้งๆ Japanese style และนั่นคือรีวิวส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสนใจ ก็สามารถเข้าไปรับชมหนังแบบเต็มอารมณ์ได้ในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ที่โรงหนังใกล้บ้านท่าน ทั้งในเครือ เอส เอฟ และ Major คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามช่อง What the Film และกด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงด้วยนะครับ และถ้าถูกใจหรืออยากจะแนะนำอะไร อย่าลืมกดแชร์หรือคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนวันนี้ผมนายอาร์ตี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ